บนเรือค่ะกำลังพลทุกนายเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกันที่ต้องช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกันเพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะพลทหารกำลังพลรับเรือหลวงช้างที่ต้องผ่านบททดสอบการปรับตัวในวันนี้พวกเขาเหล่านั้นสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยพลังแห่งมิตรภาพและครอบครัวราชนาวีค่ะ
พลาธิการก็จะดูแลในส่วนของอาหารการกินปากท้องของคนบนเรือครับเราจะมีมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นแล้วก็มื้อดึกครับ มื้อดึกอันนี้ก็ ใครโดนเวรก็ต้องตื่นมาเตรียมก็วุ่นวายอยู่เหมือนกันนะกว่าจะได้นอน
ก็ยังมีฝึกปฏิบัติหน้าที่ครับ ส่งรับเชื่อกันว่าต้องทำยังไงก่อนที่จะล่องเรือครับ พอทำได้อยู่ครับ ยังมีข้าราชการเขายังแบบใจดียังสอนให้เรารู้งานให้เราเป็นงานครับ มันไม่ได้ยากอะไรกว่าที่คิดครับผม
สำหรับผมนะครับผมเป็นช่างกลครับคือมันเข้าแค่ในห้องอย่างเดียวครับมันจะมีห้องเครื่องจักรใหญ่ห้องเครื่องจักรช่วยห้อง DC ครับผมมันมี3ส่วนครับแต่ละส่วนผมก็ต้องวนไปครับเพื่อที่จะได้เป็นงาน พอถ้าเป็นจุดแรกแล้วอีก2จุดผมไม่เข้าก็สรุปว่าอีก2จุดนั้นผมไม่เป็นงานเลยครับผมต้องเรียนรู้งานว่าสิ่งนี้เขาทำยังไงครับแล้วก็เราจะเรียนรู้ครับว่าอ๋อสิ่งนี้มันทำอย่างนี้ครับแล้วก็ห้องต่อไปเราไปอีกก็เราจะเรียนรู้เหมือนกันครับตอนนี้ผมก็ประจำอยู่ห้องเครื่องจักรใหญ่ครับ ห้องเครื่องจักรใหญ่ มันใหญ่ครับเครื่องมันใหญ่เกินแล้วก็ผมไม่คิดว่าเครื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ
พอมาที่เรือก็ เจอกับผบ.ทร.เองเลยครับตัวจริงเลยครับ ก็ตั้งแต่เป็นพลทหารมาก็ไม่คิดว่าจะได้เจอท่านเลยครับ แต่พอมาอยู่เรือนี้ได้เจอ 2-3 ครั้งเลยครับในเวลาไม่กี่วันนะก็มีได้คุยกับท่านบ้างครับท่านก็ อบรมให้กำลังใจอยู่ครับ
ได้แจ้งพ่อแม่ไหมระหว่างที่มาเนี่ย
แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้วครับ
ได้มีการโทรศัพท์คุยไหม
โทรคุยอยู่ครับ
แล้วพ่อแม่ดีใจไหม
ดีใจครับที่ว่าได้มาถึงนี่ครับ
นี่เป็นการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะได้นั่งเครื่องบินมา
ครับ
แล้วมานั่งเรือกลับด้วย
ใช่ครับ
นะเป็นโชคดีมากนะโอเคทำงานให้ดีนะ
ครับ
อ่ะตอนเลือกเข้ามาเนี่ยจับใบดำใบแดงหรือว่าสมัครเข้ามา
ผมสมัครเข้ามาครับ
โอ้สมัครเข้ามาเลยนะ แล้ว เป็นไงอยู่ชัยภูมิแล้วสมัครเข้าเป็นทหารเรือ คิดไหมว่าวันนี้เราจะได้มาอยู่บนเรือ ได้มาอยู่บนเรือรบราชนาวีหน้าต่างประเทศ
ไม่คิดครับเพราะตอนแรกหวังแค่ว่าได้ออกฝึกภาคกับเรือก็ดีใจมากแล้วครับแต่ที่ได้มารับเรือเกินคาดเลยครับ
ผู้บัญชาการหวังว่า ทุกคน ที่ต้องเดินทางกลับประเทศไทยในครั้งนี้ จะได้ประสบการณ์ และจะมีโอกาส ได้นำ ประสบการณ์เหล่านี้ กลับไปสู่ครอบครัว กลับไปสู่เพื่อนฝูง และเป็นประสบการณ์ที่จดจำไปตลอดชีวิต ขอบคุณ ที่การรับราชการในครั้งนี้ ทุกคนเสียสละเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนต้องจากครอบครัว จากญาติพี่น้องเดินทางไกลถึงต่างแดน และทุกคน เสียสละ ในการเป็นกำลังพลรับเรือช้างเดินทางกลับประเทศไทย หวังว่าทุกคน ครับจะเดินทางโดยปลอดภัย แล้วก็ เจอกันที่ประเทศไทยในอีก7 วันข้างหน้า มากคน
ตอนเช้าออกเรือวันแรกก็มีเข้าแถวรายการครับทำความเคารพผบ.ทร.ครับ แล้วก็ ยืนเตรียมเรือเดินเรือในร่องน้ำครับ
ตัวอย่างตอนต่อไปของ HTMS ช้าง